ตกลงนายจะบอกฉันได้ยังว่านางสิงห์ชุดดำเป็นใคร
โถเอ้ยผู้กองไอ้ผมมันตกบันไดพลอยโจร แล้ว ผมก็ไม่ใช่โจรมืออาชีพซะหน่อย อีกอย่างนางสิงห์ชุดดำเขาพรางตัวเก่งจะตายผมจะไปรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นใคร
ก็ได้ เพราะถึงยังไงเนี่ยตอนนี้นายก็เป็นพลเมืองดีแล้วนี่ ถ้าไม่ใช่นายเนี่ยนะคุณวัฒนาคงไม่รอดกลับมาหรอก
แหมก็ใช่ว่าจะมีแต่พี่ยงคนเดียวซะที่ไหนล่ะคะ ยังมีผู้กองกับคนอื่นๆ แล้วก็ยังมีนายเก่งอีกด้วย
นายเก่ง
ค่ะ
นายเก่งไปเกี่ยวอะไรด้วยครับ
ก็ตอนนั้นที่ฉันสลบไปนะคะ ฉันรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงพี่ยงเรียกชื่อนายเก่งค่ะ
สงสัยว่า น้องวาสนาจะหูฝาดแล้วล่ะ ไอ้เก่งนะมันอยู่ในหมู่บ้านมันไม่ได้มาช่วยเราซะหน่อย
แต่ ได้ยิน
เป็นนางสิงสวนทางเถื่อนฝ่าความเลวร้ายล้างบางหัวคนโฉดไม่ว่า